สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเครื่อง Epson แอล สามห้าห้า นะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาหมึกไม่ออกนะครับผมเครื่องนี้ลูกค้าซื้อไปจากที่ร้านนะครับเป็นเครื่องมือสองซื้อไปเมื่อวันที่ วันที่เก้านะครับปีหกสองนะปีนี้ปีหกห้าแล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณสามปีน่าจะเข้าปีที่สี่แล้วนะนะครับผม เดี๋ยวเรามา test ดูก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มันมีอาการเป็นยังไงนะครับ เครื่องปริ้นพวกนี้นะครับอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเราต้องปริ้นบ้างนะครับหนึ่งถึงสองครั้งต่ออาทิตย์นะ นะครับผมต้องใช้บ้างเพราะว่ามันเป็นหมึกน้ำนะครับถ้าเราไม่ใช้มีโอกาสตันได้สูงนะทุกยี่ห้อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ print test หัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับ นี่นะครับ สีดำขาดนะครับผมสีดำขาดนะเนี่ยฮะ สีดำขาดสีแดงขาดนะครับปริ้นไปเยอะนะครับพี่ปริ้นไปประมาณห้าหมื่นกว่าแผ่นนะนะเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะโดยการสั่งล้างแบบ คุณภาพสูงแบบ power clean นะครับเราสั่งล้างผ่านตัวคอมนะนะครับขั้นตอนนี้นะครับ เราจะมันจะใช้เวลาประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีในการล้างหัวพิมพ์นะ จะมา สี่ถึงห้า นาทีนะครับ เวลาล้างนะครับบางรุ่นมันมีที่ปิดจุกอย่างนี้สังเกตด้วยนะครับให้หมุนให้ขีดตรงนี้ชี้ขึ้นนะ นะครับ เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จเดี๋ยวเราเข้ามา print test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหัวพิมพ์จะออกหรือเปล่านะ หลังจากที่เครื่องสั่งล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะลอง print test ดูนะครับผมว่าหัวพิมพ์ใช้ได้หรือเปล่านะครับ หมึกจะออกหรือเปล่าหรือมีปัญหาหรือเปล่านะ นี่นะครับ ใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้นะเดี๋ยวผมจะลอง test ดูอีกรอบหนึ่งนะหมึก บางทีถ้าเราใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับเราสั่งคลีนมันก็ออกนะนะครับผมไม่ต้องมาแกะไม่ต้องมารื้อก็ได้นะครับผม นี่ครับ test ออกมาก็จะมีขาดอยู่ประมาณสัก นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเนาะก็จะมีอยู่สีแดงหนึ่งจุดนะครับผม เนี่ยแต่สีดำก็ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะปกติลูกค้าเน้นใช้งานสีดำซะส่วนใหญ่นะครับผมลูกค้าเน้นใช้งานสีดำซะส่วนใหญ่เนาะนี่ครับ ดำก็ออกมาคมนะครับผมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะสั่งล้างอีกสักรอบหนึ่งสั่งล้างแบบปกตินะครับผม ไม่ต้องถึงกับแบบ power clean นะครับเราสั่งล้างแบบปกติก็พออีกรอบหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้นะครับก็ส่งคืนลูกค้าได้นะนะครับผม เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ใช้งานนานตรงนี้สังเกตตรงนี้สายด้วยนะครับดูจากตัวหนังสือแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบ หนาๆนิดนึงนะฮะหนาๆนิดนึงนะครับเราดูสายตรงนี้ด้วยสายเซ็นเซอร์มันดำเห็นไหมครับผมเนี่ยสายที่ผมแตะตรงนี้นะครับเนี่ยที่ใส่นะฮะมันดำมันสกปรกเราก็ใช้ทิชชู่เช็ดนะครับทำความสะอาดนะ อ่าเดี๋ยวผม clean หัวอีกรอบนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดตัวสาย encoder ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสายควบคุมการพิมพ์นะครับอาจจะทำให้ตัวหนังสือเบลอตัวหนังสือเอียงบรรทัดซ้อนบรรทัดไม่ตรงนะครับสายตัวนี้นะครับ เวลาเราทำความสะอาดนะครับเราใช้ทิชชู่นะครับผม นะฮะแล้วก็ ใช้น้ำเปล่านะครับใช้น้ำเปล่าเนาะ เอาให้พอหมาดๆก็พอนะครับผม เนี่ยให้มันพอหมาดๆนะครับแล้วก็เช็ดนะฮะ ประกบจับสายแบบนี้เลยนะพี่นะจับสายแบบนี้นะครับ ให้เราเช็ดไปยาวนะครับผมเช็ดไปยาวเลยนะเช็ดไปยาวเลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับมันดำนะเห็นไหม ถ้าเราจะเช็ดไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็จับไว้นะครับผมจับไว้แล้วก็ ใช้ยาวมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับระวังสายหลุดนะนะครับ เนี่ยนะฮะเช็ดให้สะอาดนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสายควบคุมการพิมพ์นะถ้ามันสกปรกมาจะทำให้มันปริ้นแล้วอาจจะสะดุดหรือปริ้นแล้วมีปัญหาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test print ดูนะครับว่า อ่าตัวสีดำนะครับตัวสีดำจะขาดไหมนะครับผม คือถ้าเราใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับแล้วหมึกมันดีอยู่แล้วนะครับเราแทบจะไม่จำเป็นต้องถอดหัวออกมาล้างเลยนะเราแค่สั่งคลีนหัวพิมพ์ก็ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับตัวหนังสือออกมาไม่ขาดแล้วนะครับใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม